ไปเลยดิ
เขาเปลี่ยนจากมือเป็น
ไปเลยดิไม่คิดอะไรมาก
เขาหลอก
เออเขาหลอก จอไม่ตบดิ ไม่ตบได้ป่ะไม่ตบไม่ตบ ไม่ต้องตบ
เขาก็ได้
โดนอะไรอ่ะโดนอะไร โดนอะไรเมื่อกี้
เขาด้วย ตัวมันอ่อนไป
มันเตะสองขาพร้อมกัน
นั่นแหละตรงนั้นเลยตรงนั้นถูก
ไก่อยู่นู่นนี่มองไม่เห็น
เหมือนกันเดี๋ยวผมไปเอง ได้ได้เธอไปเธอไปเออ นั่นแหละอยู่นั่นแหละ
เร็ว เฮ้ยเร็วมาเลยเตะขาเหมือนกันเลยก็ลงหลังเหมือนกัน เอานั่นแหละธรรมดาพอผ่านปุ๊บไป
นิดหน่อยนิดหน่อยครั้งแรกก็อย่างนี้แหละ
เฮ้ย เข้าไปลึกเข้าไปลึกเข้าไปลึก
มันต้องเลยไป แต่ก็จัดว่าลงนิ่มนะ
มันนิ่มว่ะ
แต่มันแหมะไง
ไม่เอาอย่างนั้นมัน
เดี๋ยวผมมา
หันข้างอย่างนี้เนี่ย เออดีดี ไอ้จอร์จมันโหนมากเปล่าอย่าโหนมากดิ ดีแล้วจอร์จเว้ยดีเว้ย กันไว้กันไว้นะไก่
เหนื่อยวิ่ง
ขามสูงดีว่ะ เฮ้ยมันเหมือน ไอ้พม่าเล่นไอ้ตัวเตี้ยๆที่เล่นเตะขาน่ะตุ๊กแต๊กตุ๊กแต๊กตุ๊กแต๊กอยู่งั้นน่ะ
ต่ำไง
แล้วเบรกไงอ่ะ
ผมอัดอ่ะ เมื่อกี้อัดเปล่าวะ
เออ เข้าลึกดี
ก็ตอนนี้ไม่เหนื่อยพูดได้
เอาทำได้